ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ ใครพักเที่ยงอยู่บ้างนะคะ <laughs> ว่างๆอยู่ไหมนะคะ ตอนนี้ครูนอร่าลองนะดูสักแบบเที่ยงๆนะคะ เผื่อจะมีเพื่อนๆที่ชอบเล่นมือถือหรือว่าดูโซเชียลในช่วงเที่ยงได้มาเจอกันกับครูนอร่าบ้างนะนะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูนอร่านะมาในเรื่องที่แบบนะคะ หลายๆคนอยากรู้มากๆเลยนะคะ ว่าเฮ้ยไม่ต้องรอตายได้ตังค์มีไหมเออนะคะ หลายๆคนนะอยากได้ประกันแบบนี้ วันนี้ครูนอร่าจะเอาเทคนิคดีๆมาให้นะอืมนะคะ ใครอยากรู้นะคะ อย่าลืมกดแชร์นะคะ ไปที่ดาวเฟซส่วนตัวของตัวเองนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok นะคะ อย่าลืมแชร์ไปนะ แชร์ไลฟ์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะอืมเพราะว่าหลายๆคนไม่รู้นะคะ วันนี้ครูนอร่าเอาแบบเด็ดมาให้เลยนะคะ แบบเจ๋งๆ แล้วแบบล่าๆสุดให้ <laughs> อ่ะนะคะ ระหว่างนี้นะเดี๋ยวครูนอร่าจะต้องแชร์ไลฟ์ก่อนนะคะ ครูนอร่าก็แชร์นะคะ เพื่อนๆก็แชร์เหมือนกันโอเคไหมนะคะ สวัสดีค่ะคุณแจ็คกี้นะคะ สดครั้งแรกว้าวดีใจจังเลยค่ะนะคะได้มาเจอกันนะ เห็นไหมครูครูนอร่าเปลี่ยนเวลานะก็จะได้เจอเพื่อนๆที่อยู่ในช่วงเวลาใหม่ๆบ้างนะคะเออเราจะได้เข้าถึงกันได้เยอะมากขึ้นดีปะ <laughs> อ่ะนะคะ เดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ก่อนนะคะ ฟังเพลงไปก่อนนะจ๊ะส่วนถ้าเพื่อนๆนะคนไหนมาย้อนหลังอะครูนอร่าพูดเผื่ออนาคตเลยนะ <laughs> ใครมาย้อนหลังนะพี่บอกทีนะว่ามาย้อนหลังนะโอเคไหมนะอืม <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะครูนอร่าขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง <laughs> กินข้าวกันกับอะไรกันบ้างนะคะกันกินอิ่มกันแล้วหรือยัง <laughs> กินอิ่มกันแล้วหรือยังนะคะ ครูนอร่าแชร์ก่อน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่าโอเคเดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ก่อนนะครูนอร่าเองก็ต้องแชร์ไปที่หน้าเฟซส่วนตัวของครูด้วยนะคะแล้วครูก็จะแชร์แบ่งปันในกลุ่มที่ครูนอร่าอยู่ด้วยนะคะ ขอสักสักสี่กลุ่มนะแล้วเดี๋ยวจะเริ่มสอนเลยนะคะ สักสี่กลุ่มเดี๋ยวเริ่มสอนเลยนะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ <laughs> ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะ แป๊บหนึ่ง คือครูนอร่าเนี่ยมีกลุ่มเยอะมากนะคะมีกลุ่มเยอะมาก ก็ ค่อยๆไล่หาไปนะคะ <laughs> ค่อยๆไล่หาไปนะอ่า ขออีกหนึ่งกลุ่มสุดท้ายนะคะแล้วจะเริ่มสอนเลยนะคะ ครูนอร่าก็จะมาสอนไม่นานนะ ให้สักสามอ่านะคะแต่ถ้าแบบว่าเออนะคะ มีอะไรดลใจให้แถมอีกสักอีกหนึ่งข้อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ <laughs> นะขออีกหนึ่งกลุ่มนะคะอีกหนึ่งกลุ่ม อีกหนึ่งกลุ่ม อันนี้โอเคนะคะโอเคค่ะ สดครั้งแรกคุณแจ็คกี้บอกว่าอะไรเอ่ยอิ่มพอดีครูก็มานะคะ <laughs> มาดีจังเลยค่ะนะคะอิ่มแล้วก็ก็มีความสุขนะคะแล้วเราก็ได้เจอกันตอนที่เราอิ่มแล้วมีความสุขนะคะเจอกันพอดีใช่ป่ะ <laughs> อ่ะนะคะมาครูนอร่าเริ่มสอนเลยนะคะก็เอ้ยลืมนะเสียงชัดใช่ไหม
แต่ถ้าแบบว่าเออนะคะ มีอะไรโดนใจให้แถมอีกสักอีกหนึ่งข้อ
ชัดอยู่เนาะ โอเคนะคะเสียงครูชัดอยู่เนาะ โอเคครูนอร่าปิดเสียงก่อนนะวันนี้ครูนอร่าจะมาสอนเนื้อหาเกี่ยวกับประกันนั่นเองนะคะอืมหลายๆคนนะ อืมเนื่องจากว่าประกันเนาะเวลาเราพูดถึงประกันเราก็จะนึกถึงว่าเฮ้ยประกันเนี่ยทำไว้ให้คนที่เราเป็นห่วงใช่ป่ะเออทำไว้ไม่ได้ทำตัวฉันเลยนะไม่ได้ทำให้ตัวฉันเลยนะคะโดยเฉพาะประกันชีวิตใช่ไหมแต่ว่านะคะแต่ว่ามันมีเทคนิคอ่าวันนี้ครูนอร่าจะเอามาสอนนะคะเทคนิคแรกนะคะหืมเข้าถึงเนื้อหาเลยนะคะภาพสวยเสียงชัดเจนขอบคุณมากค่ะคุณแจ็คนะคะน่ารักที่สุดเลยนะคะอ่าคุณแจ็คนี่อยู่บริษัทอะไรนะคะอยู่บริษัทอะไรทำอยู่จังหวัดอะไรนะคะพิมพ์บอกครูนอร่าทีนะอืมโปรโมตตัวเองนิดนึงนะคะขายประกันด้วยหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะขายประกันอยู่ด้วยเนาะอ่าดูจากภาพโปรไฟล์แล้วแนะนำตัวเองค่ะนะคะอันนี้คือโอกาสให้คุณโปรโมตตัวเองนะคะครูนอร่าบอกเลยว่าเพจครูนอร่าโตเรื่อยๆ <laughs> นี่คือโอกาสให้คุณทำการตลาดนะอ่านะคะอ่านะคะไปกันที่ข้อแรกนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณชุนชุนชันหรือเปล่าเอ่ยชุนชันนะคะสวัสดีค่ะทาง TikTok นะคะ อ่ะนะคะ โอเคอ่ะครูนอร่าเริ่มเลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ตายก็ได้เงิน นะตอนนี้นะตอนนี้นะเก่าๆนี้ไม่พูดถึงนะอ่ะเก่าๆนี้ไม่พูดถึงนะณตอนนี้นะมันแบบมีอะไรที่ใหม่มากๆนะสิ่งแรกนะคะสิ่งแรกนะที่คุณสามารถ มีได้นะคะนั่นก็คือ เดี๋ยวครูนอร่าเขียนก่อน อ่า นั่นสิ่งแรกนะคะนั่นก็คือ ที พี ดี นะคะหลายๆคนไม่รู้จักหรอกว่าไอ้ ที พี ดี คืออะไรเดี๋ยวครูนอร่าจะอธิบายให้นะคะ ที พี ดี เนี่ยมันคือสินค้าตัวหนึ่งนะสินค้าตัวหนึ่งที่คุณสามารถมีได้เมื่อคุณซื้อประกันแบบอิสระ plus เขาจะแถมตัวนี้ให้คุณ ซึ่งตัวนี้มันเจ๋งมากตรงที่ คุณไม่ต้องสมมติว่าคุณทำทุนประกันหมายความว่าคุณทำประกันเอาไว้สักสิบล้านอ่ะสมมติคุณทำไว้สิบล้านใช่ไหม แล้วถ้าหากว่าคุณทำประกันแบบธรรมดาเนี่ยก็คือแบบที่ไม่ใช่เป็นประกันควบการลงทุนหรือไม่ใช่ประกันแบบอิสระพลัสนั้นอ่ะ คือสิบล้าน สิบล้านนี้จะต้องเอาให้ให้คนที่อยู่ข้างหลังที่ห่วงใยใช่ไหมเป็นการทำเพื่อแบบไม่ใช่ตัวเองนะคะครูน่ารักจังเลยครับนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะอ่าแต่ว่าถ้าหากว่าคุณทำประกันแบบอิสระพลัสเนี่ยถ้าหากคุณเกิดทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงขึ้นมานะคะมีอาการสามในหกอาการต่อไปนี้ที่ครูนอร่าจะพูด คุณจะได้เงินสิบล้านไปก่อนเลยเออนะคะดีนะคะสิบล้านเอาไปก่อนเลยนะคะแล้วถ้าหากว่าคุณจากไปก็ยังคนข้างหลังยังได้จากคุณอีกสิบล้าน โอ้โห โอ้แม่เจ้านะคะ รวมเท่ากับ ยี่สิบ ล้านถูกป่ะ อืมนะคะ บวกด้วยนะ ถ้าหากว่ามีมูลค่าของกองทุนมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ คนข้างหลังคุณก็จะได้เพิ่มเพิ่มจาก สิบ ล้านไปอีกนะคะ ดังนั้นครูนอร่าจะอธิบายให้ฟังว่า ไอ ที พี ดี เนี่ย สามในหกอาการนั้นมันมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ด้วยตนเองนะคะ ใคร ใครกลัวลืมนะคะ พิมพ์มานะคะ พิมพ์ไม่ทันแชร์ไป โอเคไหมแชร์ไปเดี๋ยวมาย้อนดูใหม่ได้นะคะ บางทีครูนอร่าอาจจะพูดแล้วจดไม่ทันนะคะ ฟังเก็ตไม่หมดนะคะ แม่เจ้าชอบคำนี้ โอ้แม่เจ้าชอบคำนี้นะคะ <laughs> ชอบคำนี้ใช่ไหมคะ ชอบคำนี้ โอเค อ่ะนะคะ อย่างที่หนึ่งอ่ะคำแรก เอ้ยไม่ใช่คำแรกนะ ติดติดเมื่อกี้เลย อย่างที่หนึ่งนั่นคือไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้นะคะ อาการที่สองนะคะ ไม่สามารถเดินด้วยตนเองได้นะคะ อาการที่สามไม่สามารถ แต่งตัวเองได้ สี่ไม่สามารถอาบน้ำเองได้ ห้าไม่สามารถขับถ่ายเองได้หกนะคะไม่สามารถกินข้าวด้วยตนเองได้ แค่สามในหกอาการนี้ ต่อเนื่องกันหนึ่งร้อยแปดสิบวัน คุณหมอเขียนบันทึกนะคะ คุณหมอเขียนวินิจฉัยว่าเป็นบุคคลทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะคะ คุณจะได้รับเงิน ก้อนเท่ากับจำนวนเงินเอาประกันที่คุณต้องการที่คุณทำเอาไว้อะเต็มจำนวนเลยนะ ให้คุณเอาไว้ใช้ดูแลตัวเองก่อน ให้คุณเอาไว้นะคะ ให้ให้แบบว่าเป็นค่าขนมนะคะ ให้ลูกหลานที่มาเลี้ยงดูคุณนะคะ หรือว่าให้คนที่เขารักคุณเขาดูแลคุณอยู่ คุณรู้ไหมการทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงมันไม่ได้จำเป็นว่าเฮ้ยคุณต้องแก่นะ บางทีมันอาจจะเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะ ซึ่งครูนอร่าดูสถิติมานะมันแบบ ไม่ได้เป็นแค่คนผู้สูงอายุนะวัยทำงานก็มีนะวัยทำงานก็มีและก็มีแบบเปอร์เซ็นต์แบบว่า ไม่ได้แตกต่างกันมากนักเลยนะคะอืมดังนั้นถ้าหากว่าคุณได้ทำประกันแบบอิสระพัฒน์ซึ่งเขาจะแถมตัวนี้ให้อยู่แล้วสัญญา ที พี ดี อย่างที่ครูนอร่าบอกมีสามในหกอาการนี้รับเงินก้อนเท่ากับจำนวนเงินเอาประกันหรือว่าเท่ากับจำนวนเงินประกันที่คุณทำเอาไว้เอามาใช้ก่อนได้เลยนะคะเอามาไว้ดูแลตัวเองนะคะเอามาไว้เป็นให้คนนะสมมติ แฟนคุณนะสมมติแฟนคุณคุณสมมติคุณอยู่กับแฟนไม่มีลูกนะคะแล้วก็แบบ ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ยังไม่ได้มีลูกนะคะอาจจะแต่งงานแล้วยังไม่มีลูกนะคะแล้วก็ยังไม่แก่เลยนะคะอ่ะแฟนก็จะได้มีเงินนะคะไว้เลี้ยงดูดูแลคุณช่วงนี้ได้อยู่ใช่ไหมเขาก็จะไม่ได้หนักเป็นภาระเขามากเกินไปนะคะแล้วก็มีเงินก้อนเอาไว้ดูแลตัวเองนะคะมันก็จะสบายมากขึ้นนะคะก็จะ คุณคิดดูว่าถ้าหากคนคนนึงไม่สามารถทำงานได้รายได้ก็จะหายไปจำนวนหนึ่งและถ้าหากคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวนี่คือแบบยิ่งหนักกันไปใหญ่ใช่ไหมอืมดังนั้นอันนี้คือดีมากเลยไม่ต้องตายก็ได้เงินอ่านะคะใครเก็ตบ้างนะคะใครเก็ตใครอยากให้ครูนอร่าอธิบายอะไรเพิ่มพิมพ์มาบอกกันทีนะคะอืม พิมพ์มาบอกกันทีนะ <laughs> อ่านะคะงั้นครูนอร่านะคะจะไปต่อเลยนะคะไปต่อเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูนอร่าก็มีงานต่อนะคะ <laughs> นะคะโอ้โหแบบว่า ฮอตมากนะคะตอนนี้ครูนอร่าฮอตมาก <laughs> บอกเลย อ่ะนะคะอ่ะไปนะคะสิ่งที่สองนะคะไม่ต้องรอตายก็ได้เงินนะทำแบบนี้อันนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดเออนะคะใหม่ล่าสุดเลยนะคะหลายๆคนไม่รู้นะคะหลายหลายคนไม่รู้นะเพิ่งจะมี Product ออกมาไม่นานนะคะนั่นก็คือเขาเรียกว่า เราเขียนก่อน นะคะเขาเรียกว่า aia Pay Life Plus นะคะ Pay Life Plus ตัวนี้เป็นสินค้า ประกันนั่นแหละ <laughs> เป็นประกันชนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะแตกต่างกับประกันชีวิตทั่วไปแบบนี้คือเป็นแบบตลอดชีพนะคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า เลยมีให้เลือกชำระแบบ สิบ ปีก็ได้ สิบห้า ปีก็ได้ ยี่สิบ ปีก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณ แต่ที่มันพิเศษนั่นก็คือ ถ้าหากคุณหมอวินิจฉัยว่าคุณอยู่ในการเจ็บป่วยเรียกว่าอะไรนะ เจ็บป่วยเดี๋ยวครูนอร่าอ่านคำให้เป๊ะๆก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าครูพูดคำไม่เป๊ะไปนี่เดี๋ยวมันจะเสียหาย <laughs> เจ็บป่วยระยะสุดท้ายอ่าการเจ็บป่วยระยะสุดท้ายนี้จะต้องมีครบทั้งสามข้อดังต่อไปนี้นะคะนั่นก็คือข้อหนึ่งนะคะคุณหมอวินิจฉัยนะคะว่า ไม่มีแผนการรักษาต่อแล้วนะคะอย่างที่สองนั่นคือการรักษาที่ให้คือเป็นการแบบประคับประคองหรือบรรเทาปวดนะคะและอย่างที่สามนะนั่นคือหมอวินิจฉัยว่าจะเสียชีวิตภายในสิบสองเดือนนะคะเดี๋ยวคุณคุณไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวครูนอร่าจะแถมอะไรจริงๆให้คุณท้ายไลฟ์นะ อืม ก็คือให้มีให้ครบสามข้อนี้คุณจะได้รับเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเรียกว่าอะไรตัวนี้มันเป็น ที ไอ นะเป็นสัญญา ที ไอ ที่อยู่ใน aia Pay Life Plus เขาจะ ให้คุณเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันแต่เวลาจริงๆนะเวลาที่หากเกิดจริงๆเกิดเหตุจริงๆตามหลักเป๊ะๆเนี่ยก็คือเขาจะเอาจำนวนของเงิน เงินเอาประกัน ที ไอ นะคะก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะหารด้วยจำนวนเงินเอาประกันนะคะแล้วก็มาคูณด้วยผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตก็จะคุณจะได้จำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าครูนอร่าพูดสูตรไปเพื่อนๆงงนะไม่เป็นไรนะไม่ต้องครูนอร่าเข้าใจนะคือครูพูดให้คุณเข้าใจก่อนมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยพอเกิดเหตุปุ๊บคุณได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันแบบนี้แบบเดียวไม่ใช่นะคะเขาจะเลือกเอานะคะว่ามันจะมี Maxio นะมาคูณผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตเขาจะเลือกเอา Maxio นั่นคือจำนวนเงินไหนที่มากที่สุดเขาจะให้จำนวนเงินนั้นแก่คุณนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคุณก็คือคุณจะได้เงินก้อนมาแล้ว นะเอาไว้ดูแลตัวเองใช่ไหมอืมเอาไว้ดูแลตัวเองไม่ต้องรอให้แบบ อ่าฉันฉันก็ยังไม่ตายนะคะยังฉันยังไม่ตายแต่ว่าเงินประกันก็ไม่ได้นะคะจะตายก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยคือคุณคนที่อยู่ในทำประกันแล้วมีความรู้สึกแบบเนี้ยมีเยอะนะคะอ่าดังนั้นอ่าประกันเขาก็เลยออกแบบมาใหม่เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่แบบโคตรเจ๋งเพราะว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะแต่คือมันไม่มีแผนการรักษาอะไรต่อแล้วนะเขาก็จะได้รับเงินก้อนนี้เอาไปดูแลตัวเองนะคะเอาไปดูแลค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆใช่ไหมอืมหรือบางคนอยากจะไปทำบุญนะคะเวลาทำบุญแล้วรู้สึกสบายใจอ่ะทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำไม่ได้หมายความว่าเอาเงินนี้มาต้องเอามาให้หมอรักษาไม่ใช่นะเป็นเงินที่แบบเอาเข้ากระเป๋าให้คุณนะคะอืม ดังนั้นอันนี้เป็น อะไรที่ใหม่ล่าสุดนะคะเป็นอะไรที่ใหม่ล่าสุดนะคะ อะไรนะ get นะคะ not die give money family ว้าวว้าวว้าวอ๋อค่ะว้าวพิมพ์ภาษาอังกฤษเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ โอเคนะคะเห็นไหมมันมันดีมากนะคะหลายๆคนยังไม่รู้เพราะว่ามันเป็นสินค้าตัวใหม่ของ aia นะคะซึ่งจริงๆในรายละเอียดนะมันก็จะมีให้อีกบางคนก็จะงงไอ้ Maxio คืออะไรนะคะอันไหนคือมากสุดแล้วเลือกตัวไหนอะไรไงแบบนี้เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนะคะถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเออสนใจแบบจะทำประกันแบบนี้นะคะแบบตัวใหม่ล่าสุดนะคะก็ทักครูนอร่ามาที่ inbox ได้นะคะเดี๋ยวให้แอดมินนะคะรับเรื่องตามลำดับคิวนะ <laughs> ใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนนะใจเย็นๆเดี๋ยวครูนอร่าว่างแล้วครูนอร่าจะมาตอบให้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะรับเรื่องเอาไว้ก่อนนะคะอันนี้คือสิ่งที่สองนะคะที่เพื่อนๆไม่ต้องรอตายก็ได้เงินนะเจ๋งว่ะนะคะเจ๋งว่ะเดี๋ยวครูนอร่าจะแถมให้ตอนท้ายนะบางคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบหืมหดหู่นะฉันต้องแบบว่ารอตายหรือเปล่าเดี๋ยวจะแถมให้เทคนิคนะไม่มีใครบอกคุณแน่นอน แต่ไปก่อนจะไปข้อสุดท้ายก่อนจะไปเทคนิคนะครูเราจะบอกข้อที่สามนะคะข้อที่สามนะคะนั่นคือไม่ต้องรอตายก็ได้เงินถ้าหากคุณ นะคะทำประกันควบการลงทุนหรือว่าแบบประกันอิสระพัฒน์นั่นแหละแต่คุณขายหน่วยลงทุนค่ะอ่านะคะเพราะว่าอะไรมันเป็นประกันควบการลงทุนเงินส่วนหนึ่งนะคะที่ ไม่ได้เอาไปชำระในส่วนของค่าธรรมเนียมการประกันภัยอะไรต่างๆเงินส่วนนั้นเขาจะเอาไปลงในกองทุนนะคะยกตัวอย่างนะครูนอร่ามีลูกค้านะคะจ่ายรายเดือนเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะคะเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะคะได้ความคุ้มครองชีวิตประมาณสี่ล้านนะคะเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบประมาณนะคะ อ่ะ คุณรู้ไหมว่าเขาจ่ายเงินแต่ละเดือนไปค่าเบี้ยประกัน สามพัน กว่าบาทเงินไปลงในกองทุนไปลงในกองทุน สองพัน ประมาณ สองพัน นะ คือคุณคิดดูค่าการประกันแค่พันกว่าบาทแต่เขาได้ทุนประกันมีความคุ้มครองชีวิตสี่ล้าน แล้วก็มีตัว ที พี ดี ให้เขาอีกสี่ล้านนะคะเออแล้วเงิน สองพัน สองพัน ที่เขาได้ทำไปในประกันแบบอิสระพัฒน์เนี่ยประกันควบการลงทุนอันเนี้ย มันไปลงในกองทุนให้เขาทุกเดือนเดือนละ สองพัน สองพัน แล้วคุณคิดดูถ้าหากว่าผลสมมตินะถ้าเกิดมีผลตอบแทนนักสัก สี่เปอร์เซ็นต์ อนาคตคือได้เยอะมากคุณคิดออกไหม เนี่ยเป็นการออมแบบก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆนะแต่ว่ามันจะเติบโตแล้วมันโตมากกว่าเอาคุณเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารอืม นะคะอันนั้นคุณอย่ามองเงินเล็กๆน้อยๆว่าเอ้ยแค่สามพันกว่าบาทต่อเดือนเอาไปลงทุน สองพัน สองพัน แต่คือมันโตนะบอกเลยนะคะและกองทุนที่ เอ เอ ได้ดูแลนะคือ ชนะตลาดหลักทรัพย์มาตลอดนะคะอ่านะคะแต่ว่านะคะตามหลักแล้วนะนั่นก็คือเราจะไม่เราเราจะไม่บอกว่าเอ้ยถ้าอนาถ้าอดีตนะเขาลงทุนเขาประกอบการดีอนาคตน่าจะดีนะคะอันนี้คือครูนอร่าพูดไม่ได้นะคะตามตามกฎหมายแล้วนะคะอ่าแต่คืออดีตเคยเป็นอย่างนั้นแต่อนาคตเนี่ยไม่รู้นะคะอนาคตไม่รู้ดังนั้นคุณก็จะต้องตัดสินใจว่าคุณจะอาจจะทำประกันควบการลงทุนจะเอาไปลงกองไหนดีนะคะอ่านะคะถ้าใครแบบว่าอยากจะเป็นนะคะเหมือนกับเป็นเจ้าของ เอ เอ ด้วยกันนั่นก็คือคุณมาทำประกันแบบอิสระพัฒน์นะคะเป็นประกันควบการลงทุนแบบนี้คุณเหมือนเป็น เหมือนเป็นเจ้าของ เอ เอ ด้วยกันนะเพราะว่าคุณได้ อยู่ในกองทุนที่ เอ เอ นะได้จัดทำนะโอเคไหมนะคะหลายๆคนแบบเฮ้ยประกันคือมันเติบโตมากเลยนะทำยังไงจะได้เป็น ผู้ถือหุ้นอยู่ในนั้นอ่าอยากอยากจะได้ลงทุนอยู่ในนั้นเพราะว่าอนาคตเติบโตนั่นเลยนะครูนอร่าแนะนำแบบนี้ว่าคุณไปทำประกันแบบอิสระพัฒน์นะไม่ต้องทำกับครูก็ได้นะคุณทำกับเพื่อนๆหรือว่าตัวแทนประกันคนไหนที่คุณไว้วางใจก็ได้นะคะครูนอร่าเป็นคนที่ให้ข้อมูลให้ให้ข้อมูลกับคุณนะดังนั้นถ้าถ้าคุณไว้วางใจคนไหนคุณก็เลือกปรึกษากับคนคนนั้นได้เลยนะคะครูนอร่าก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะจะได้เป็นไอเดียนะบางทีเราไปคุยได้นะไปคุยกับคนนู้นคนนี้ไปคุยกับตัวแทนว่าเอ้ยเขามีแบบนี้นี่อ่านะคะคุณก็จะได้เป็นลูกค้าแบบว่าอืมนะฉันรู้นะอ่าฉันรู้เหมือนกันนะโอ้โหนะคะมันเจ๋งมากเลยนะคะแล้วคือพอในอนาคตใช่ไหมพอเงินมันโตคุณสามารถขายหน่วยลงทุน เอาเงินนั้นมาใช้ได้เลย ไม่ต้องรอตายก็ได้เงินอยากได้เท่าไหร่ล่ะคุณก็ค่อยไปดูนะคะว่าตอนนี้มันเติบโตเท่าไหร่แล้วคุณอยากจะขายสักกี่หน่วยดีเอาเงินมาใช้สักเท่าไหร่นะคะบางคนก็ทำแบบนี้ค่ะว่าสมมติบางคนนะทำประกันควบการลงทุนอิสระพัฒน์แล้วก็ทำประกันเหมาจ่ายนะคะเพราะเดี๋ยวนี้เขามีประกันแบบเหมาจ่ายเบี้ยคงที่ตลอดไปได้ด้วยนะอืมแบบนี้และในอนาคตใช่ไหมเอาแผนว่าสักอ่าสักหกสิบห้านะฉันไม่อยากจ่ายละ ก็เอาเงินที่อยู่ในกองทุนเนี่ย นะมันก็คือหน่วยลงทุนเอาขายนะขายออกมามามาจ่ายเบี้ยประกันด้วยตัวมันเอง เห็นไหม มันเป็นการวางแผนที่แบบว่าแยบคายมากเออนะคะอันนั้นใครที่มองการไกลนะคะมองยาวๆว่าเอออนาคตฉันไม่อยากจะจ่ายเบี้ยประกันสูงๆนะคะถ้าตอนนี้คุณมีพอประมาณนะคะคุณลองคิดดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วแบบเนี้ยมันแบบโคตรคุ้มค่าสำหรับคุณเลยนะคะและสำหรับอนาคตมันเป็นการวางแผนที่แบบยาวๆให้คุณไปเลยนะคะอืมใครสนใจอยากได้คำแนะนำนะคะจากครูนอร่านะคะก็ทักไปที่ inbox page ได้เลยนะคะอืม ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีตัวแทนมีตัวตัวประแทน <laughs> มีตัวแทนประกันนะคะที่อยู่ใกล้ชิดที่รู้จักกันนะคะก็ไปปรึกษาเขาได้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วครูนอร่าจะบอกว่าตัวแทนประกันยุคนี้ มันไม่เหมือนยุคก่อน ยุคก่อนที่เคยเจอบางคนอาจเจอมาเคยโดนมีประสบการณ์อะไรที่ไม่ค่อยโอเคมาแต่ยุคนี้คือมันไม่ใช่นะคะยุคนี้ไม่มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ตัวแทนเนี่ยคือ คนที่อยู่มายาวๆนะคะและก็ตัวแทนยุคใหม่นี่คือมันไม่มีทางที่เขาจะทำไม่ดีเลย ไม่มีทางที่เขาจะทำไม่ดีไม่มีทางโกงไม่มีทางอะไรเพราะอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันเราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ยกตัวอย่างเช่นคุณมาดูไลฟ์ครูนอร่าใช่ไหมคุณก็รู้แล้วว่ามันมีแบบนี้มีแบบนี้คุณเข้าถึงข้อมูลแล้วดังนั้นคุณก็จะมีความรู้ประมาณหนึ่งว่าเออฉันอยากได้แบบนี้นะฉันไปปรึกษาคนนั้นดูนะคะคุณอาจจะมีเพื่อนทำอยู่นะอยากปรึกษาเพื่อนเอาไปคุยกับเพื่อนพอคุณมีความรู้พอคุณมีความรู้คุณก็จะสามารถทำประกันได้แบบที่คุณแบบสบายใจโอเคไหมดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่อยากพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับประกันนะคะอยากจะมีความรู้เพื่อที่อนาคตจะได้ plan ไว้ละหรือจะทำประกันนะอยากจะอันนู้นอันนี้นะคะคุณมาติดตามที่เพจของครูนอร่าได้เลยนะคะครูนอร่าแนะนำให้ปัดไปที่โปรไฟล์ของครูนอร่านะคะไปที่หน้าโปรไฟล์ใน TikTok นะเออแล้วก็กดกดไปที่ bio link นะคะมันก็จะเด้งไปที่เพจของครูนอร่าซึ่งในเพจครูนอร่าเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับประกันเอาไว้ค่อนข้างเยอะมากรวมถึงเนื้อหาเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะซึ่งที่ครูนอร่ามาไลฟ์สอนเนี่ยนี่ก็คือการทำออนไลน์ของครูนะคะเป็นการทำการตลาดทางการออนไลน์นะคะงั้นถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้ทั้งทุกทางนะคะคุณก็สามารถไปกดติดตามได้ที่เพจของครูนอร่านะคะโอเคไหมนะคะและนะอ่าครูนอร่าบอกแล้วว่าจะแถมให้ใช่ไหมจะแถมให้ตอนท้ายไลฟ์นะอันนี้คือท้ายไลฟ์แล้วครูนอร่าบอกแล้วว่าจะสอนแป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวติดภารกิจจะต้องไปทำธุระต่อนะคะ นั่นก็คือ ไม่ว่านะคะคุณจะได้เงินจากสัญญา ที พี ดี หรือว่ากรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงหรือการเจ็บป่วยระยะสุดท้ายนะ ถ้าวันนั้นนั้นมาถึงนะ วันที่โอเคคุณได้อะไรมาแต่คุณรู้ไหมว่าคุณไม่จำเป็นต้องตาย คุณ ยังอยู่ได้อีกยาวแม้คุณหมอจะบอกคุณว่าคุณจะอยู่ได้ไม่ถึงสิบสองเดือนแต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะอยู่ได้นานกว่านั้นคุณก็จะอยู่ได้ ครูนอร่าบอกเลยไม่มีใครบอกคุณแบบนี้นะ ไม่เคยมีใครบอกคุณแน่นอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ครูนอร่าไลฟ์สอนเกี่ยวกับประกันแต่ครูนอร่าเนี่ยก็ชอบทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องจิตวิญญาณนะคะทั้งเรื่องสัจธรรมนะคะถ้าคุณรู้สิ่งนี้แล้วนะคุณจะอยู่แบบมีความสุขเงินประกันคุณก็ได้แล้วและคุณก็รู้ได้เลยว่าคุณมั่นใจไปเลยว่าคุณสามารถอยู่ได้นานกว่านั้นฉันอยากจะอยู่ได้นานเท่าที่ฉันอยากอยู่ หลายๆคนนะคะสามารถ ครูนอร่าบอกเลยว่าทุกคนที่ที่จากไปเนี่ยเขาเลือกแล้วว่าเขาอยากจะไปแบบไหนคุณเคยไหมที่ อ่ะคุณเคยไหมที่แบบอ่ะญาติผู้ใหญ่นะคะจะจากไปแล้วบอกว่าคุณบอกว่ารอก่อนนะรอหนูก่อนนะรอหนูก่อนนะตารอหนูก่อนนะยายนะกำลังจะไปนะคะแล้วถ้าคุณตาคุณยายหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่คุณกำลังแบบ จะไปเจอเขาอ่ะเขาอ่ะรู้ว่าถ้าเขาได้เจอคุณแล้วเนี่ยเขาถึงจะไปได้เขาเลือกแล้วพอเขาเจอคุณเขาถึงจะจะไปได้แบบสงบ และทุกๆคนเป็นเหมือนแบบนั้นคุณลองครูพูดแล้วก็ขนลุกนะคะ คุณลองทบทวนดูไม่ว่าใครก็ตามนะครูนอร่าเจอมาหมดตลอดเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะถ้าหากว่า เขานะคะ ผู้ใหญ่คนนั้นนะอยากจะเจอเรา และเขาจะสบายใจถ้าถ้าเขาได้เจอหน้าเราแล้วเป็นครั้งสุดท้ายเขาก็จะไปเนี่ยคือการการเลือกของเขาแล้วว่าเขาจะไปแบบนี้นะคะดังนั้นคุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะยังอยู่ให้นานกว่าสิบสองเดือนคุณสามารถเลือกได้แม้ว่าคุณหมอจะบอกว่าคุณจะอยู่ได้ไม่ถึงสิบสองเดือนคุณก็บอกตัวเองไปเลยว่าฉันจะอยู่ได้นานกว่านั้น เนี่ยเป็นไงนะคะมาทีไรนะคะก็ไม่เคยให้แบบธรรมดา <laughs> นะคะ ทุกอย่างนะคะคุณสามารถกำหนดได้ตัวคุณเองคุณเชื่อไปเลยคุณเชื่อไปเลยครูนอร่าจะยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้คุณนะสมมตินะเวลาคุณเจอใครคนหนึ่งแล้วแบบว่า ฉันว่านะ เดี๋ยววันนี้นะ วันนี้ต้องเจอแบบ อะไรไม่ดีแน่ๆเลยอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคุณคิดแบบนี้แล้ววันวันนั้นคุณจะรู้สึกแบบนั้นคุณจะเจอแต่เรื่องราวแบบนั้นแต่ถ้าวันไหนวันหนึ่งวันวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณบอกโอ้โหวันนี้มันต้องแบบมีเรื่องอะไรดีๆแน่ๆอ่านะคะและมันก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดที่คุณรู้สึกที่คุณเชื่อนะคะอืมสวัสดีค่ะน้องแบงค์นะคะ ครูนอร่าจะไลฟ์จบแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคะอ่ะดังนั้นนะครูนอร่าบอกแล้วว่าถ้าหากคุณได้เงินประกันมาแล้วไม่ว่าหมอจะวินิจฉัยว่าคุณจะอยู่ได้ไม่นานไม่ว่าคุณจะ คุณหมอจะบอกว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณ จะหายคุณจะอยู่ได้นานและคุณจะแข็งแรงขึ้น คุณได้เงินประกันมาแล้วอะอ้าวดังนั้นนะคะคุณไปแบบดูแลจิตใจตัวเองว่าฉันหายนะคะฉันหายฉันดีขึ้นนะครูนอร่าแบบได้ coaching นะคะหลายๆคนนะคะ ล่าสุดนี้ก็เมื่อวานนะครูนอร่าก็ได้ coaching นะคะเพื่อนครูนอร่าเหมือนกันนะคะ ก็บอกว่าเออจะมีปัญหามีคนมาปรึกษาว่าลูกนะคะคือเขาเป็นพยาบาลเด็กใช่ไหมก็มีปรึกษาว่าลูกของคนไข้นะคะเป็นแบบ ออทิสติกบ้างเป็นแบบว่า hyper บ้างเป็นแบบ สมาธิสั้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็พ่อแม่จะมีความกังวลเขาก็ต้องรับ consult นะครูนอร่าแบบบอกตุ้มทีเดียวนะ เพื่อนครูนอร่าแบบอือหือแบบกระจ่างเลยแบบว่า ครูนอร่าบอกเลยคือครูนอร่าจะยกเคสนี้ประจำเลยนั่นก็คือว่าคุณรู้จัก ทอมัสเอดิสันไหมนะคะหลายๆคนคิดว่าเขาเป็น genius แต่ที่เขาเป็น genius เพราะว่าแม่เขาบอกกับเขาว่า ลูกคือ genius แม้ว่าความจริงตรงหน้านั้นนะลูกปัญญาอ่อน แม้ว่าความจริงตรงหน้านั้นลูกไม่สมประกอบ แต่เขาเสกเขาบอกลูกจนลูกเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยคือ genius แล้วเขาก็จะทำแบบ genius ดังนั้นไม่ว่าความจริงตรงหน้าคุณจะ ป่วยยังไงไม่ว่าความจริงตรงหน้าคุณจะเกิดอะไรนะคะแต่ให้คุณเชื่อไปเลยว่าคุณสามารถดีได้มากกว่านี้คุณสามารถอายุยืนได้มากกว่านี้คุณสามารถหายได้ และถ้าคุณเชื่อแบบนั้นคุณก็จะเป็นแบบนั้น มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆอืมนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะนะคะพี่นอร่านะคะสวัสดีค่ะน้องแบงค์นะคะอ่ะนะคะอันนี้คือโบนัสที่ครูแถมให้กับเพื่อนๆนะคะในไลฟ์นะคุณเจอครูเนี่ยคุณจะต้องได้แบบอะไรที่มันดีขึ้นนะคะมันเป็นเป็นความปรารถนาของครูด้วยครูจะไม่ได้ไลฟ์สอนแค่ประกันหรือให้ความรู้เกี่ยวกับประกันนะเพราะว่าถ้าหากสมมติครูบอกว่าสมมติครูบอกว่าเอ้ยถ้าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในระยะเนี่ยเจ็บป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยนะคะคุณก็จะได้เงินก้อนไปนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นฉันก็ไม่อยากอย่างนี้ใช่ไหมเออและจริงๆแล้วอ่ะก็เป็นอย่างนั้นก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องอยู่ได้ไม่ถึงสิบสองเดือนคุณอยู่ได้นานกว่านั้นคุณแข็งแรงได้คุณแข็งแรงได้ดีขึ้นได้ทุกอย่างเป็นไปตามความเชื่อโอเคไหมนะคะอือนะคะอ่านะคะครูนอร่าสรุปให้นะคะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะข้อแรกนะคะคุณไม่ต้องตายคุณก็ได้เงินประกันถ้าคุณทำแบบนี้หนึ่งนั่นก็คือทำประกันแบบอิสระพัฒน์ที่มันมีสัญญา ที พี ดี ให้คุณแบบฟรีๆอยู่แล้วนะคะได้เงินไปเลยนะคะถ้ามีสามในหกอาการนะคะที่ครูนอร่าบอกไปนะคะสองนะคะนั่นก็คือทำ aia Pay Life Plus นะคะซึ่งคุณก็จะได้เงินนะถ้าหากคุณเกิดเจ็บป่วยระยะสุดท้ายนะคะคุณหมอวินิจฉัยตามนั้นมานะได้เงินนะคะมาไว้ใช้เลยนะคะและอีกที่เหลือเนี่ยก็จะเก็บเป็นทุนประกันชีวิตเอาไว้ให้คนข้างหลังนะคะอย่างที่สามเนี่ยคือคุณขายหน่วยลงทุนนะคะในประกันแบบอิสระพัฒน์ที่คุณทำไว้นะคะพอคุณขายคุณก็ได้เงินมาไม่จำเป็นต้องป่วยด้วยเห็นไหมไม่จำเป็นต้องป่วยเพราะว่าคุณได้ทำประกันแบบอิสระพัฒน์นะเหมือนคุณได้ลงทุนเอาเงินคุณไปลงทุนไว้แล้วนะคะแล้วมันก็เติบโตนะแต่อย่าลืมว่ามันต้องรอให้มันเติบโตก่อนนะอ่ะพอมันเติบโตแล้วคุณก็จะสามารถถอนเอามาใช้ได้ไม่ต้องป่วยไม่ต้องโดนวินิจฉัยใดๆเลยนะเงินโตถอนมาใช้สบายใจโอเคไหมนะคะอ่ะนะคะน้องแบงค์บอกว่า ที ไอ คือดีมากอะใช่ไหมมันดีมากนะคะ เอ็น เอ วี ดีกว่า ห้าห้าห้า ไม่ต้องป่วยใช่ไหมอืมอันนี้คือที่สุดแล้วนะคะอ่ะนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะขอบคุณทุกๆการแชร์ทุกๆการแบ่งปันและก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะถ้าไลฟ์นี้ดีและมีประโยชน์นะอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆนะคะหลายๆคนไม่รู้จริงๆนะคะครูนอร่าก็เอามาสอนเลยนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะนะคะกินข้าวกันให้อิ่มอร่อยนะคะเดี๋ยวครูนอร่าไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะคะติดตามได้ที่เพจนะคะบ๊ายบาย